สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ การที่นำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้ เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ วานออกนะครับ 45504 นะครับ 45504 ก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดนะครับเลขเด่นไม่มีเนาะนะครับชุดวินก็มีเลข 4 ตัวเดียวนะครับ ก็หลุดเหมือนกันสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวานนี้นะครับวันที่ 7 ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP ผลออก 586 95 นะครับ 58695 ก็มาดูชุดวินนะครับ ชุดวินก็ผลออกเนาะ86 ตรงๆนะครับการนำไปวินก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับชุดวินสามัคคี VIP สุดตัวเจาะนะครับผมก็เน้นให้ผิดตัวนะครับเน้นให้ที่7 7ไม่มาเนาะแต่ถ้าว่าใครจับที่8ก็จะเป็น86 ชุดนี้นะครับ ผมไปเน้นให้ผิดตัวนะครับ7ไม่มานะครับวิ่งลูดเข้าที่เลข8ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับใครที่ได้สามัคคี VIP เนาะผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกด้วยนะครับส่วนสามัคคีนะครับหลุดนะครับ มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางวันที่8ครับผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์นะครับไม่มีใครทราบหรอกนะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเรามาดูวันที่ 8วันที่ 8 เดือน 5 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวสามัคคี กับลาวสามัคคีกับ สามัคคี VIP กับ 2 แนวทาง ครับก็มาดูวันนี้นะครับ ชุดวินสามัคคีนะครับ ผมให้ที่ 75041 75041 เลขเด่น ผมให้ที่ 7 กับ 5 นะครับ เน้นในที่เลข 7 อันนี้ผมก็จับให้ 3 ชุดเหมือนกันนะครับ 70 74 71 กับ 70 74 71 3 ตัวผมจับให้ 2 ชุดนะครับ 4 7 0 4 7 1 สำหรับสามัคคีนะครับ ใครชอบเลข 5 จับที่เลข 5 นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ผมเน้นให้ที่ 2 ตัวเนาะ จับที่ 70 แล้วกันนะครับ 70 74 กับ 71 เป็นตัวรองนะครับ ส่วน 70 เน้นในที่ 70 70 ก็ชุดนี้นะครับ กับ 70 กลับไปกันต่อที่สามัคคี VIP นะครับ สามัคคี VIP ชุดวินนะครับ 79 561 เลขเด่นผมให้ที่ 7 กับ 9 นะครับ 2 แนวทางชนกันที่เลข 7 นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้วันนี้นะครับ ผมเน้นให้ที่ เลข 9 9 ก็จับให้ 2 ชุดนะครับ มี 95 ขอไปครับ 95 3 ชุด 96 91 นะครับ 95 96 91 3 ตัวจับให้ 2 ชุดนะครับ จะเป็น 195 196 จะสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ จะเป็น 159 หรือ 169 ก็ได้นะครับ ในที่เลข 9 ครับเน้นที่เลข 9 หรือใครจะวินเอาเลยก็ได้นะครับ ชุดวินในนี้นะครับ ก็ระวัง 79 เนาะ 2 แนวทาง 79 กับ 95 75 นะครับ 95 75 เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ 2 แนวทาง ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข 5 เนาะนะครับ ก็จับให้ที่ 95 ครับ ใครจะเล่น 95 หรือ 96 ก็ได้เนาะนะครับ 3 ตัวผมเน้นให้ ตัวนี้นะครับ 2 ชุด ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 8 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ